พาไปย้อนรอยกันสักหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าช่วงนี้เป็นช่วง winter นะคะหรือว่าหน้าหนาวของตลาดคริปโตจริงๆค่ะถ้านับเฉพาะบ้านเราก็มีสองกรณีก็คือกรณีที่ Zipmex นะคะที่ระงับการถอนแล้วก็โอนนะคะจากบัญชี Z Wallet นะคะซึ่งก็ตอนนี้แม้ว่าจะคลี่คลายไปบางส่วนนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือยังไม่ได้มีเงินกลับมาให้กับผู้ลงทุนหรือว่าเหรียญกลับมาให้กับผู้ลงทุนเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของกรณี Bitkub อีกนะคะหากย้อนกลับไปจริงๆดีลนี้นะคะเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะช่วงนั้นนะคะทางด้านของ SCBX ยานแม่เนี่ยนะคะก็ส่งยานลูกนะคะอย่างบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์หรือว่า เอส ซี บี เอส นะคะเข้าไปซื้อหุ้นสามัญ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราบอกไปของทาง Bitkub นะคะมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทตอนนั้นต้องบอกว่าสร้างความฮือฮาให้กับแวดวงคริปโตไทยอย่างมากทีเดียวค่ะเพราะว่าถ้าดีลนี้ประสบความสำเร็จนะคะ Bitkub ก็จะมาเป็นยูนิคอร์นตัวใหม่ทันทีกระแสข่าวเชิงบวกนะคะทำให้เหรียญคับเนี่ยนะคะตัวคับคอยเนี่ยขึ้นไปสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบ บาททีเดียวนะคะถ้านับเมื่อวานนี้ที่ร่วงลงมาต่ำประมาณสัก สี่สิบสาม บาทก็ต้องบอกว่าลงมาแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจากจุดสูงสุดหลังจากประกาศดีลนะคะโดยแถลงการของ SCBX นะคะยานแม่เนี่ยให้รายละเอียดกำกับไว้ในครั้งนั้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะว่าการเข้าทำธุรกรรมการซื้อขายหุ้นเนี่ยจะอยู่ภายใต้การปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของหน่วยงานกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะคะแล้วก็มีการกำหนดด้วยนะคะว่าผลการสอบทานธุรกิจหรือว่า due diligence ของ Bitkub นั้นในส่วนที่เป็นสาระสำคัญต้องเป็นที่น่าพอใจและคู่สัญญาปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุในสัญญาซื้อขายหุ้นครบถ้วนและคาดว่าจะสอบทานแล้วเสร็จภายในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดกันว่าสอบทานแล้วเสร็จ คิว หนึ่ง ปีนี้นะคะตอนนั้นเองค่ะย้อนกลับไปคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารของบริษัท SCBX ยานแม่เนี่ยนะคะ SCBX จำกัดมหาชนนะคะให้เหตุผลของการเข้าไปลงทุนใน Bitkub นะคะบอกว่า หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นหนึ่งในธุรกิจการเงินแห่งโลกอนาคตที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วและมีโอกาสเติบโตระยะยาวค่ะดังนั้นการที่กลุ่ม SCBX ยานแม่เนี่ยเข้าไปลงทุนใน Bitkub ออนไลน์ซึ่งให้บริการแพลตฟอร์มด้านการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลชั้นนำของไทยและมีความน่าเชื่อถือมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาน่าจะทำให้ SCBX นะคะสามารถสร้างคุณค่าใหม่ที่เติบโตระยะยาวกับโลกใหม่ได้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ยานแม่เพื่อจะยกระดับสู่กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็เข้าสู่สนามแข่งขันแบบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยเร็วในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า ส่วนครั้งนั้นเองนะคะในฝั่งของผู้ขายอย่างทาง Bitkub ค่ะคุณท็อปจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภาซึ่งเป็น Group ซี อี โอ แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งรวมถึงประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะของบริษัท Bitkub Capital Group Holdings จำกัดค่ะบอกว่า Bitkub เนี่ยเดินทางมาถึงจุดที่กลายเป็นโครงสร้างสำคัญของเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศไทยนะคะเรียกว่าเป็น Digital Economy ต่อจากนี้ค่ะในวันนั้น Bitkub บอกว่าจะไม่ได้เป็นเพียงสตาร์ทอัพอีกต่อไปนะคะแต่ว่ากำลังจะก้าวเข้ามาเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อวงการการเงิน สามจุดศูนย์ ของไทยซึ่งตอนนี้พา Bitkub มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากแล้วนะคะแล้วก็จะนำ Bitkub ก้าวเข้าสู่ระดับโลกซึ่งต้องการ partner ที่แข็งแกร่งมาเป็นกำลังเสริมให้ไปถึงได้รวดเร็วและยั่งยืนและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทาง Bitkub จับมือกับ SCBX นะคะหรือว่าทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์เนี่ยในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้นะคะคุณท็อปยังบอกด้วยนะคะว่าการเข้ามาลงทุนของ SCBX ใน Bitkub เนี่ยนะคะถือว่าเป็นการประทับตรายูนิคอร์นอีกหนึ่งตัวของคนไทยให้ได้ภาคภูมิใจนะคะแต่ว่านั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ ไม่ทันไรพอเข้าสู่ช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ตามกำหนดการเดิมหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะตกลงดีลนี้อย่างไรต่อนะคะปรากฏว่าธุรกรรมการซื้อขายยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะแล้วเสร็จเลยนะคะ SCBX เอง Bitkub เองก็ให้เหตุผลตรงกันว่า Due Diligence เนี่ยการสอบทางธุรกิจยังไม่แล้วเสร็จจนมีการขยายกรอบเวลาการทำธุรกรรมออกไปเรื่อยๆนะคะในตอนนั้นเราก็เริ่มเห็นราคาของเหรียญคัพเนี่ยปรับตัวลงอาจจะด้วยการปรับลงของตลาดคริปโตด้วยนะคะเรื่องของตัวสภาพคล่องของตลาดที่หายไปจากทิศทางนโยบายการเงินระดับโลกด้วยนะคะแต่ก็ทำให้ภาพรวมนั้นมีความชัดเจนขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ SCBX ยานแม่เนี่ยนะคะทำหนังสือแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบอกว่าตามที่บริษัทเนี่ยนะคะแจ้งว่าคาดการณ์ว่าธุรกรรม Due Diligence เนี่ยจะสามารถเสร็จสิ้นได้ภายในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการทำ Due Diligence อยู่เลยนะคะแล้วก็หารือกับหน่วยงานกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องจึงต้องขยายเวลาเข้าทำธุรกรรมออกไปอย่างไม่มีกำหนดจริงๆเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมก็มีกระแสข่าวแล้วนะคะว่านี่เป็นการปฏิเสธอย่างมีมารยาทหรือไม่นะคะซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าในวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนสักเท่าไหร่เพียงแต่เป็นหนังสือที่ทาง SCBX ชี้แจงต่อทางตลาดหลักทรัพย์เท่านั้น Bitkub เองก็ออกมาเช่นกันบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างที่ทำกระบวนการอยู่นะคะยังไม่ได้มีการยกเลิกแต่อย่างใดในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมในเดือนเดียวกันค่ะเดือนกรกฎาคมเนี่ยแหละค่ะคุณมานพเสงี่ยมบุตรนะคะซึ่งเป็น Chief Finance and Strategy Officer ของทาง SCBX นะคะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะเปิดเผยในงานแถลงข่าวค่ะบอกว่าการเข้าลงทุนใน Bitkub ยังไม่ได้มีพัฒนาการใหม่ๆดีลดังกล่าวเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการทำ Due Diligence ด้วยแล้วก็เจรจาพูดคุยและปรึกษากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และหน่วยงานกำกับดูแลด้วยนะคะ ซึ่งการที่ดีลถูกเลื่อนไปไม่มีกำหนดนะคะ ประกอบกับก่อนหน้านี้สำนักงานคณะกรรมการกลต.ก็มีมติในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ได้สั่งให้ Bitkub แก้ไขการคัดเลือกและอนุมัติเหรียญคับเข้ามาซื้อขายในศูนย์ซื้อขายดิจิทัลของ Bitkub ภายใน สามสิบ วันดังนั้นนะคะ สองประเด็นผนวกกันค่ะ คนก็เลยเอามาโยงเลยว่านี่น่าจะเริ่มเป็นดีลที่อาจจะล่มหรือเปล่า เพราะว่าเริ่มมีข่าวลือเรื่องดีลล่มเกิดขึ้นหนาหูนะคะ จนกระทั่ง ยี่สิบห้า สิงหาคมเมื่อวานนี้นะคะ ดูเหมือนว่าข่าวลือที่ว่าจะกลายเป็นจริงนะคะ จากการที่ SCBX เนี่ยทำหนังสือชี้แจงตลาดหลักทรัพย์ถึงการยกเลิกเข้าลงทุนใน Bitkub ออนไลน์ค่ะ ซึ่งอย่างที่พี่บิ๊กรายงานไปแล้วนะคะว่าคุณท็อปเจรยุทธ์ก็โพสต์ Facebook นะคะว่าครั้งนี้เนี่ยการตัดสินใจยุติการซื้อขายเป็นข้อตกลงร่วมกันของผู้บริหารทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว แล้วก็มองว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณท็อปโพสต์ไว้ใน Facebook ของคุณท็อปนะคะ ว่าได้มีการพูดคุยนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณท็อปพูดในประโยคแรกก็คือขอบคุณทาง SCBX นะคะ ที่ให้ความสนใจในสตาร์ทอัพแล้วก็วงการสินทรัพย์ดิจิทัล รวมถึงเห็นศักยภาพของ Exchange นะคะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ ด้วยความล่าช้าของธุรกรรม ดีลนี้จึงต้องยุตินะคะ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็ยังยืนยันนะคะว่า Bitkub เป็นองค์กรที่มีอนาคตมาก ในฐานะผู้บริหารและผู้นำองค์กร ตัวเขาเองคุณท็อปเนี่ยนะคะ และทีมงานยังเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ที่จะสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันในการเป็น National Champion ใหม่ให้กับประเทศไทยเพื่อพาเศรษฐกิจไทยก้าวเข้าสู่อนาคตนั่นเองนะคะ เรื่องนี้ถามคนในวงการแต่ว่าอยู่นอกดีลบ้างดีกว่านะคะ ทางด้านของคุณการนิธิทองธนากุลนะคะ หรือว่าคุณคิม ดีฟายแดดดี้เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของ Merkle Capital เนี่ยนะคะ บอกว่าดีลการเข้าลงทุนใน Bitkub ของกลุ่ม SCBX ยานแม่ที่ล่มลง นักลงทุนบางส่วนเนี่ยเสียความเชื่อมั่นไปบ้างนะคะ เพราะว่ามีข่าวใหญ่อย่างทาง รายใหญ่ผู้เล่นที่สำคัญอย่างไทยพาณิชย์เข้ามาลงทุนก็หลายคนมองเชิงบวกนะคะว่าคริปโตเคอเรนซีในไทยน่าจะเริ่มถูกยอมรับในวงกว้างมากขึ้น แต่ถ้ากลับไปดูในรายละเอียดลึกๆของแถลงการจะเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทาง SCBX พยายามสื่อเนี่ยนะคะก็คือการที่ดีลล่มนั้นเกิดจากการติดปัญหาด้านของหน่วยงานกำกับดูแลติดปัญหากับหน่วยงานกำกับดูแลคุณคิมใช้คำนี้นะคะ บอกว่าไม่ได้เกิดจากการทำการตรวจสอบทางธุรกิจหรือว่า due diligence ค่ะ ก็ถือว่าช่วยให้ภาพลักษณ์ของดีลที่ล่มนั้นไม่ได้ดูแย่เกินไปนักนะคะ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไป Bitkub เองก็เพิ่งประกาศผลกำไรของธุรกิจออกมา ที่ สองพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งมองว่าจริงๆแล้วในแง่ธุรกิจก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากนัก คุณคิมยังบอกด้วยนะคะ คุณการนิธิบอกว่าส่วนตัวยังมองว่าอนาคตของ Bitkub ก็ดูเหมือนไม่น่ากังวลนะคะ กำไรกว่า สองพัน ล้านบาท ธุรกิจดำเนินหน้าต่อไปได้อีกหลายปีทีเดียวค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ Bitkub เป็นคนกลางนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหมคะ ในการเรียกเก็บค่าธรรมเนียม ดังนั้นไม่ว่าราคาคริปโตจะขึ้นหรือลงนะคะ บริษัทจะมีรายได้จากค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ยังมองในแง่บวกด้วยว่าดีลนี้ที่อาจจะล้มไปเลิกไปเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นการเปิดโอกาสเข้าสู่ดีลใหม่ๆในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็เป็นไทม์ไลน์ที่ย้อนกลับไปสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ SCBX ยานแม่ที่ส่ง SCBS ซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์มาเข้าทำ due diligence กับ Bitkub นั่นเองนะคะ ซึ่งแม้ว่าล่าสุดดีลจะไม่เกิดแต่ว่าต้องยอมรับว่าทั้งสองส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SCBS เองแล้วก็ทาง Bitkub เองก็น่าจะเดินหน้าในแง่ของธุรกิจ Digital Asset ต่อไป แต่ว่าจะในมิติไหน เดี๋ยวก็ต้องจับตานะคะ ซึ่งทีมงานก็จะนำมาฝากกันแน่นอนค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ